นี่นะครับผมวันนี้วันที่ 13 มกราคม 2564 ครับผม กับทีมงานกันตภณโซล่าเซลล์คือเก่าแล้วผมมาติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ให้พ่อใหญ่เดี๋ยวสัมภาษณ์เพิ่นนะครับ อันนี้ เป็นบ่อ6นิ้วนะครับบ่อ6นิ้วโอ้ยเบิ่งครับน้ำเต็มท่อเลยนะอันนี้ท่อนิ้วครึ่ง
ตอนนี้ครึ่งครับ
ท่อนิ้วครึ่งนะครับนะ แต่ว่าใส่ เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับใส่อินเวอร์เตอร์ modify ธรรมดานะครับ 3,000 วัตต์ แต่ว่าแผงยังบ่ทันได้เอามาใส่นะครับก็
ทดสอบนี่ก่อน
ทดสอบเบิ่งนะครับว่ามันสิเฮ็ดสูตรใส่ในบ้านแล้วก็ใส่อินเวอร์เตอร์นะครับนะ ว่ามันสิได้ส่ำใด อันนี้หย่อนลึกไป40เมตรเนาะพ่อใหญ่เนาะ หย่อนลึกไป40เมตร เป็นปั๊มนะครับ 1,100 นะครับก็คือแรงครึ่งนะครับท่อออก2นิ้วแต่ว่าลดเป็น นิ้วครึ่งนะครับผมนะ บ่อเป็น6นิ้วแต่ว่าน้ำเพิ่นดี น้ำมันอยู่แค่7-8เมตรหย่อน2ท่อนพอน้ำนะครับนะ ก็เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับ ว่าจะเป็นจังไดนี่ครับระบบน้ำ ไฟฟรีครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับลงทุนทีเดียวใส่ยาวรับประกันให้พ่อใหญ่เพิ่น2ปีนะครับแฮนดูโลมาตรฐานระดับโลกคือเก่าแหละ ครับลูกค้าก็โทรสนั่นเลยบัดนี้ ก็เก็บสายเก็บท่อเดินให้เพิ่นอย่างดีแต่มันขุดบ่ได้ขุดได้เป็นบางช่วงนะครับนี่ นะครับขุดได้เป็นบางช่วง อันนี้ลดลงมาเขาในบ้านนะครับเป็นนิ้วหนึ่งนะครับปกติมันออกก็จะเป็นนิ้วครึ่งนะครับผมนะ ครับก็เดินท่อให้เพิ่นนี่เก็บสายไฟมันขุดบ่ได้มีแต่หากไม้นะครับผมนะ เดินเข้าห้องน้ำ เป็นก๊อกอย่างดีแหละ ครับ นะครับผม มันมีแต่หากไม้ใหญ่เลยครับต้นไม้ใหญ่มันขุดบ่ได้นะครับเพิ่นว่าเอาแบบว่างแบบนี้ นะครับให้มันแบบ เบิ่งแบบปลอดภัยนะครับ ในยาวหาหมาหาหยังมากัดสายนะครับผมนะครับ ก็ ครับผม ใช้อินเวอร์เตอร์นะครับทดสอบอินเวอร์เตอร์โซเออร์นะครับ ครับนี่ไฟฟ้ามัน ดับเขาทำนะครับนี่ครับใช้อินเวอร์เตอร์นะครับผม นะครับแล้วก็มีตัวแปลงนะครับ ตัวนี้มันจะใส่อินเวอร์เตอร์ได้ถ้าเป็นกล่อง AC DC เลยนะครับมันใส่อินเวอร์เตอร์บ่ได้นะมันต้องใส่ไฟฟ้าเพียวๆมันจะใช้กับอินเวอร์เตอร์ไม่ได้ ถ้าใช้ได้ต้องอินเวอร์เตอร์กำลังแบบสูงเลยอันนี้แค่โซเออร์ธรรมดานะครับเดี๋ยวให้ไปดู นี่ครับ แค่ใช้แค่โซเออร์ตัวละ1,000 กว่าบาทธรรมดา ระบบ12โวลต์นี่ครับ เนี่ยทำงานอยู่นี่นะเต็มรอบเต็มกำลังเลย นะครับ นี่ครับ นี่ครับใส่จากนี่สายไปนี่นะ อันนี้เดินสำหรับไว้ต่อไฟบ้านแต่ไฟฟ้าบ่มี นะครับก็เลยนี่นะครับสายไปนี่ นี่สายดำๆนี่ครับนะ สายเส้นดำๆนี่นะนี่นะ นี่ครับ ก็ไปเข้า เข้ากล่องกล่อง AC DC นะครับนี่ นะครับ บางคนจะคิดว่าทำไมไม่ใช้กล่อง AC DC เลยถ้า AC DC เลยนะครับมันใส่กับอินเวอร์เตอร์ บ่ได้นะมันต้องใส่กับไฟฟ้าเข้าใจไหมครับ คือตัวนี้ทำมาสำหรับใช้กับอินเวอร์เตอร์นะครับ คือเอาไฟ AC 220นะเข้าตรงนี้เลยของอินเวอร์เตอร์นะครับเอาไฟฟ้าเข้าก็ได้เอาไฟอินเวอร์เตอร์เข้าก็ได้แล้วก็จะ แปลง เข้ามากล่อง control นะครับที่มันเป็น DC นะครับ120 โวลต์นะครับ120 โวลต์เข้าไปในกล่องนี่ นะครับ แต่ถ้าเอากล่องตัวนี้เป็น AC DC เลยนะครับเอาไฟฟ้าเข้านะอินเวอร์เตอร์มันจะขับไปได้นะครับมันจะขับไม่ได้ เพราะว่าเขาทำมาออกแบบถ้าเป็นกล่อง AC DC เลย ถ้าเอาอินเวอร์เตอร์เสียบตัดตึบตัดตึบเลยครับใส่ไม่ได้เพราะฉะนั้นมันต้องมีกล่องเป็น soft เขาเรียกว่าเป็น ให้มันกรองกระแสกรองอะไรอย่างให้มันเรียบแล้วก็ค่อยมาจ่ายกับตัวนี้มันอินเวอร์เตอร์ตัวเล็กๆก็สามารถทำงานได้ 2,000 วัตต์ก็ครับตัวนี้ได้ครับ 2,000 วัตต์ก็ขับได้ แต่ว่าต้องผ่านตัวนี้คือตัวนี้จะเป็นตัว รับไฟจากอินเวอร์เตอร์220นะครับหรือว่าไฟบ้านก็ได้ นะครับแต่ถ้าเป็น AC DC กล่องของ Handuro เลยนะมันจะรับไฟจากอินเวอร์เตอร์ไม่ได้ถ้าอินเวอร์เตอร์ไม่แรงจริงๆอินเวอร์เตอร์ต้องตัวละ บักลักหมื่นขึ้นนะครับค่อยจังสิขับได้แล้วก็กินกระแสสูงแต่ของกันตภณเนี่ยก็คือออกแบบมาแบบ ให้มันรับอินเวอร์เตอร์แบบจ่ายกำลังเต็มนะครับแบบ soft เลย นี่ครับเปิดจากอินเวอร์เตอร์นะ เอาที่เข้มไอ้ต่อท่อให้เลยต่อเลยบ่ ต่อมาแล้วดูนะครับไปดูปลายท่อนะครับปลายท่อที่มันออกนิ้วหนึ่งนี่ใส่จากอินเวอร์เตอร์นะครับ สูบล่องเบิ้งก็ อาจจะเป็นชั่วโมงแหละนะครับสูบล่องเบิ้งนะครับคือใส่อินเวอร์เตอร์นะครับมันกินกระแส มีกล่องแปลงเป็น มีกล่องแปลงของ แบบกันตภณนะครับมันจะ นี่ครับมันจะกินกระแสหน่อยๆนี่ครับเบิ้งน้ำ นี่ครับนะ เดินมา30 เมตรครับผม เดินจากท่อแล้วก็เข้าในบ้านเข้าอะไรนี่ครับ นะ นี่ครับ นะครับ เพราะว่าถ้าใช้เป็นกล่อง AC/DC เลยนะครับ อินเวอร์เตอร์ มูถูกๆมันจะทำงานไม่ได้เลยมันต้องเป็นตัวหลักหมื่นขึ้นถึงจะขับได้ นะครับ เอาพ่อใหญ่พอใจกันนะบ่
พอใจครับ
พอใจเนาะติดตั้งอยู่ไสนี่
พวกกันนั่งครับหมู่หกเขาคอกประโคนชัยบุรีรัมย์ครับ
โคก ครับมีเบอร์สอบถามบ่
มีครับ
อ้าวติดต่อสอบถามพ่อใหญ่ได้พ่อใหญ่ซื้อพ่อใหญ่หนัง
พ่อใหญ่สายวงศรีสา
นะครับผมถ้าอยากได้หรือว่าสอบถามเพิ่นมันใส่ดีบ่ขนาดใดโทรมาสอบถามได้เลยนะครับลูกค้าครับ ครับ
087-959-8150
ครับผม
พ่อสาย
พ่อสายหรือว่า ผู้ใหญ่บ้าน
อดีตผู้ใหญ่บ้านเก่า
<laughs> นะครับผมก็ติดต่อกันนะพ่นโซล่าเซลล์มาเฮ็ดพอใจเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ครับพอใจ
นะครับกับผู้ใหญ่เพิ่นให้มาติดให้นี่แหละ ก็เอาแบบใส่แบบอินเวอร์เตอร์ได้เดี๋ยวเพิ่นจะอนาคตเพิ่นจะเฮ็ดเป็นไฟแบบใส่ เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงไก่ พวกไก่ชนไก่หยังนะครับนะแล้วมันก็มีโรงสีพร้อม นะครับ แต่ว่าอยู่นี่มันสิเดินสายไฟมาไกลแน่นะครับจากไอ้โรงสีเพิ่นอยู่ ถนนพุ่นละนะครับผม นะครับ ขณะอินเวอร์เตอร์นี่ก็ยังฮ้องนะครับนะ กินสูงนะครับ คือมันกินกระแสสูงนะครับมันกินกระแสสูงตอนนี้เอาคลิปแอมมาจับให้นะ โอมิเตอร์ กินกระแสสูง เกินกำลังนะครับ ได้จับให้เบิ่งว่ามันกินกระแสเท่าไหร่ AC DC กินเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มันจะกินไป DC นะ เบิ่งจะให้เบิ่งกินกระแสเท่าไหร่65แอมป์นะครับ ดู65แอมป์จุด3นะครับแสดงว่าปั๊มน้ำเนี่ยกินไป6แอมป์กว่านะครับผม รวม standby ของอินเวอร์เตอร์ด้วยนะครับ63แอมป์นะ อาจารย์มันถูกขั้ว นี่แหละถึงบอกอธิบายว่า กิน10ต่อ1นะครับ นี่ลงมา49แล้ว นะครับ ถ้าถูกขั้วมันจะไม่ติดลบแต่ถ้าถูกผิดขั้วมันจะติดลบ นะครับคุณละ64นะครับ64ครับ64แอมป์ DC แสดงว่าปั๊มน้ำกินอยู่ 6.4 แอมป์นะครับ แสดงว่าปั๊มน้ำกินอยู่ 6.4 แอมป์ AC นะครับ ถ้ามันกิน DC ก็10ต่อ1นะครับ10ต่อ1นะครับ10ต่อ1อันนี้เป็นปั๊มแบบ บาดาลแบบ brushless 3เฟสซื่อๆนะครับถ้าเป็นปั๊มไฟฟ้านั้นเนี่ยล่อไปเนี่ย2เท่าครับ2เท่าก็สมมติว่านี้แรงครึ่งก็ล่อไป7แอมป์กว่า ถึง15แอมป์เลยทีเดียวนะครับบางรุ่นนะถึง15แอมป์แต่อันนี้เป็นโซล่าเซลล์จะกินแค่ครึ่งเดียวนะครับผมมันจะเป็น soft start เพราะว่ามันเป็น3เฟส brushless แรงต่ำนะครับเขาเรียกว่า3เฟส DC หรือว่า3เฟสแรงต่ำนะครับผมนะ นี่ครับกิน64แอมป์ DC นะครับผม นะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปจังหน่อย ครับเป็นว่ากินสูงนะปั๊มน้ำกิน3เท่าเลยนะ แล้วถ้าเป็นไอ้กล่อง AC/DC ของ Handuro เลยนะครับจะมาเสียบอินเวอร์เตอร์ไม่ได้ทำงานไม่ได้ต้องใช้กับไฟฟ้าอย่างเดียว ที่เขาเขียนบอกว่าใช้ AC/DC นะครับใช้ไฟฟ้าอย่างเดียว นี่ครับ คือมันกินเกินนะครับนะ ไปดูนะครับยังทำงานได้ มันจะเป็น modify นะกล่องมันจะบ่นิ่งเนี่ย ถ้าเป็น modify พัดลมมันจะไม่นิ่งหรอกพัดลมไอ้เนี่ยมันจะไม่นิ่งแต่ว่าขับได้นะครับอันนี้ test ให้เบิ้งคือใส่ได้ครับรับประกันให้เพิ่น2 ปีนะครับใบรับประกันให้อันนี้ test จากอินเวอร์เตอร์นะครับ ไปเบิ้งน้ำนะ ยังคงใส่ได้คือเก่านะครับผม เพราะว่าที่แนะนำให้ท่านเบิ่งอ่ะถ้าจะเอา อินเวอร์เตอร์ที่ระบบ off grid ที่มีแบตเตอรี่นะครับ ไปใช้กับปั๊มน้ำนะครับ มันบ่คุ้มเสียเพราะมันกินหลาย จับให้ดูหลายคลิปหลายรอบแล้วครับนะ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นท่อนิ้วหนึ่งรถในบ้านนะรถมาในบ้านนะครับนะ นี่ ก็เป็นเลี้ยงไก่เลี้ยงกา นะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปมันสีเงานะครับ กะ สนใจโทรมาสอบถามตามเบอร์เลย กันตภณโซล่าเซลล์เดี๋ยวไปเอาเบอร์ ทีมงานก่อนนะครับ ที่ตั้งนะครับอยู่ที่ อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์บ้านลำดวนบ้านเลขที่ 66 หมู่ 5 ตำบล สำโรงใหม่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับหรือว่าเช็คที่ Google Map พิมพ์เข้าไปร้านกันตภณโซล่าเซลล์นะครับบอกพิกัดท่านเลยนะครับ ติดต่อสอบถามเลยโทร 0964975827 นะครับ แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรได้ทั่วโลก 0642713876 นะครับ กันตภณโซล่าเซลล์หรือว่าติดต่อสอบถาม ท่านผู้ใหญ่สายก็ได้นะครับนะ นี่ครับ คือสอบถามมันเลยครับ แต่ว่านี่ก็คือมันกินไปหลายแหละมันสิอาจโดนบ่ได้เพราะว่ามันสิลงคลิปบ่ได้นะครับ ผมนะ นี่ทำงานได้ นะครับ ความไกล ไปกับ30 เมตรจากบอนะ ครับ30 เมตร นี่ครับ นี่ครับ เป็น ซัมเมอร์เทนโดโลนะครับผม แรงครึ่ง อันนี้ลดลงมาเหลือ นิ้วครึ่งนะครับผม ปกติปั๊มตัวนี้มันจะเป็น2 นิ้วนะครับ พอลดลงมา นี่ครับเวียนหนามมา นี่ครับ นี่ครับ ครับ เอาขอบคุณครับผม